เบื่อ วันวันทำแต่งาน เบื่อมีเมียเหมือนหนึ่งคนเหมือนมียักษ์อยู่สิบตัว น่าเบื่อจริงๆเลย เหนื่อยก็เหนื่อย
อ๋อเดี๋ยวนี้มีบ่นลับหลังเหรอแปะ ฮะบ่นอะไร
ไม่ได้บ่ง
มีข้าวให้กินก็บุญตายแล้ว แล้วดูสภาพตัวเองสิ แล้วก็ผีตายซากที่ไหน มีความคิดอะไรมั่งวันวันหนึ่งอ่ะนี่ร้านก็เก่าเก่า แปะ
อะไร
ฉันว่าร้านเราเนี่ยมันโทรมมากเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เก้าอี้นี่เปลี่ยนดีไหม
ใช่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 
ตู้ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เก่ามากเปลี่ยนดีไหม
ใช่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 
ฉันว่าแกนี่น่าจะไปลงหลุมดีไหม
ใช่ใช่เอ้ย ไม่ใช่อย่างนั้น หรืออยากขยายร้านใช่ไหม
อยากจะขยายร้าน
หรือจะเอาเงินที่ไหนมา หาเสื้อผ้าให้พวกเปลี่ยนใหม่ๆก็ยังไม่มี
เอ๊ะนี่เราจะไปเอาเงินที่ไหนดีเนี่ย
ใช่
ขึ้นไงนะ
อืม จะทำอะไรดี
แสนสุขสมนั่งชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นกนอนนกเจ้าหกเจ้าเหินสักวันนกเจ้าคงเพลินเหินลอยและลิ่วลองลม ฉันแต่งตัวได้ฉันจะเป็นมาชาฉันจะเป็นจินตลาฉันจะเป็นสินใจจะเป็นจารุณีจะเป็นอะไรดีเฮ้อ เป็นตุ๊ดดีกว่า นี่
ที่จริงแหมที่จริงไม่ใช่เป็นตุ๊ดนะ
นี่
ธรรมดาคาเฟ่ไม่ใช่คำนี้นะ
เอ๊ะเขาก็ต้องแปลงได้สิตลกคอมพิวเตอร์
คุณนาย
อะไรอะไรยะ
คุณนายว่า ร้านของฉันเนี่ยเก่าไปไหม
โอ้ยวันนี้มีอะไรปรึกษาได้เลยฉันอารมณ์ดีคนรวยเนี่ยนะทำอะไรก็ดีนอนน้ำลายไหลยังดูมีอารมณ์เลย ปรึกษา
ยืมตังค์หน่อยสิ
อะไรนะ นี่อีเจ๊หม่ำใช้กำลังอารมณ์ดีๆมาพูดเรื่องเงินเหรอฮะเรื่องไอ้เจ๊แกเยิ้มค่าเช่าก็ไม่ยอมจ่ายหนำซ้ำจะมายืมเงินมันสักผัก
แหมพูดเล่นนั่งเหอะแหมนั่งเหอะแหม
เขายังชั่วนิดนึง
พูดเรื่องเงินเนี่ยไม่ได้เลยนะนี่ฉันจะไปหาเงินที่ไหนเนี่ย
นี่เล่นแชร์สิเล่นแชร์กับเพื่อนฉันมาเปียได้ทีหนึ่งห้าแสนเนี่ย
มือละเท่าไหร่
มือละพัน
มือละพันกี่มือ
ก็สี่สิบปีอ่ะส่ง
นี่มันเจ็ดชั่วโคตรเลยเนี่ยกว่าจะได้เปียเนี่ย
ก็เล่นไปสิแกก็เปียไปก่อนแกก็สู้ดอกหน่อยสิแกเดี๋ยวฉันไปเอาเพื่อนฉันมาอธิบายดีกว่าไหม
นี่คุณคุณคุณนายมีเพื่อนเหรอ
มีเพื่อนสิคะตั้งแต่เด็กๆแกว่าไม่มีใครคบฉันเหรอ
ยังมีคนคบอยู่เหรอ
งั้นออกจากซอยฉันไปเลยทุกวันนี้ก็มีพวกแกคบอยู่เนี่ย
พูดเล่นพูดเล่นคืนนี้สเปอร์นะเล่นทางไหนล่ะ
ใครนะ
สเปอร์
อุ้ยรู้จักด้วยเหรอ เดี๋ยวจะซื้อน้ำขิงมาฝาก ไปตามเพื่อนก่อนนะ
เด้งช่วงนี้ไม่เงินมันขาดมือเหลือเกินวะฮะไปไหนมาไหนไม่มีเงินเลยวะ
โอ้
รำคาญใจจริงๆเลย
ไม่มีเงินเงินมันมีแต่พี่จะขี้ลืม
เออ ฮะ
ไปซื้อส้มโลเดียวไปคิดตั้งนานขนาดเศรษฐกิจมาจับแม่ค้าแล้วพี่ยังคิดว่าซื้ออะไร
มันลืมอ่ะ
พี่ลืม
ก็มาสั่งมันน่ะจำไม่ได้ว่ามันขายอะไรอ่ะ
เป็นคนขี้ลืม
เนี่ยแล้วหาเงินได้ยังไงดีเนี่ยรำคาญจังเลย ไม่มีตังค์ใช้เนี่ย
จะหาเงินเหรอ
เออ
มีวิธีเดียวพี่
เอาไงดีอ่ะ
ปล้น
ปล้นเหรอ โอเค เฮ้ยนี่คือการปล้นเอาเงินมา
โน่นโน่นร้านโน่น
ปล้นร้านเหรอ
ปล้นร้าน
ร้านใครดี
นี่หักลิ้นเจ๊หม่ำเลย
ฮ่าฮ่า เจ๊หม่ำช่วงนี้ขาดเงินจริงว่ะถ้ามีเงินนะวันหลังจะเอามาให้ยืมไปก่อน
นี่
นี่คืออาวุธ
นี่คือโลก
และนี่คือตัวประกัน
นี่อย่าไปทำเลยนี่พวกเองคิดซะเถอะอย่าไปทำเลยพวกปงพวกปล้นมันไม่ดีผิดกฎหมาย นี่ถ้าอยากได้ตังค์ใช้เล่นแชร์ไหมเอาจะพาเล่นแชร์ไหม
เล่นแชร์
แชร์
เล่นแชร์
ทำไงอ่ะ
รู้จักแชร์ไหม
ไม่รู้จัก
นั่นไงแชร์ นี่แชร์
ครับ
นี่ table บอก
เจ๊หม่ำไม่ใช่อย่างนี้สิอยากได้เงินจริงๆ
เล่นแชร์หมายถึงว่าซื้อเก้าอี้เอาเก้าอี้ไปขาย
แล้วเขาเล่นกันมือเท่าไหร่เนี่ย ไม่ใช่
ก็มันบอกว่าเล่นแชร์เล่นแชร์ซื้อเก้าอี้
ไม่ใช่ไม่ใช่แชร์อย่างนี้
นี่ฉันจะบอกนะเล่นแชร์เนี่ยเอาเงินมาลง
ฮะ
พันหนึ่งแล้วก็
พันหนึ่งเหรอ
แล้วก็เปียได้ห้าแสน
ลงที่ไหน
ลงที่ไหนก็ลงตรงลงที่แถวบางกะปิมั้งโธ่ จะไม่รู้แล้ว
เงินน่ะเอามาที่ไหน
มีก็มีเท้า
มีเท้า
มีเท้า
รู้จักเท้าไหม
นี่ไงเท้า
นี่ไง
มีกี่เท้า
มีกี่เท้าล่ะที่อนุบาลมีน้อยนะมีเยอะมากเลยเท้าเล็กๆนี่ปัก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 
คนละเท้า เท้าคือพูดถึงเงิน
เขาเล่นกันกี่มือเขาเล่นเขาเล่นกี่มืออ่ะ
โอ้
สองมือ
มือเท่าไหร่
มือเท่าไหร่เออมือเท่าไหร่
แล้วแต่ถ้าจะเอาเย็นหน่อยก็สองมือซื้อเป็นกั๊กดีกว่ามันถูกดี
ไปแล้ว อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะอุ้ยไม่ขาดหายไปไหนเลยฉันจะแนะนำเพื่อนให้ฉันรู้จักนี่เพื่อนฉันนี่
ใคร
เป็นเพื่อนฉันเองคุณนายที่สามเพื่อนร่วมรุ่นสนิทกันด้วยเธอชื่ออีหมวยอ๋ออ๋อไม่ใช่ขอโทษค่ะเธอชื่อว่าโรส
คุณนายคุณนาย
ฮะ
คุณนายเรายืนถังข้างถังขยะเนี่ย
ฉันเนี่ยนะเออเออฉันเจ้าของซอยนะ
อ่ายืนข้างเลย วานหน่อยวานหน่อย
เออ
โอ้ได้ได้
เออ
แม่มีครบเลย ฮะไฟเขียวไฟแดงไฟเหลือง
เขียว
เป็นเจ้าของซอยแน่เหรอ
เจ้าของซอย
นี่
อ๋อเธอคงไม่รู้กันหรอกว่าฉันไปแอบมีสามีเป็นตำรวจจราจร
สวัสดีนะคะทุกๆคน
ครับสวัสดีครับ
ก็เอ่อได้ข่าวว่าจะเล่นแชร์กันใช่ไหมคะ
เล่นแชร์ครับอยากเล่นแชร์ครับ
นี่ รถเธอมีอะไรเธอคุยเขาไปเลยนะส่วนฉันจะไปอาบน้ำแอลกอฮอล์ก่อนเดินไปข้างนอกสกปรกหมดเลยอ่ะ
ไปเถอะอีอา
เดี๋ยว
นั่งรออยู่ตรงนี้แหละ
รอนี่ไปก่อนละ
คือ ผมผมใช้ลงลงมือเท่าไหร่ฮะมือละเท่าไหร่ฮะ
อยากจะเล่นแชร์ใช่ไหม
ครับ
แล้วมีเงินยัง
คือยัง
ผมเล่นสองมือมือซ้ายมือขวา
ไปหาเงินมาก่อนเลยถ้าไม่มีเงินก็เล่นไม่ได้
หาเงิน
ลา
แล้วเล่นเท่าไหร่อ่ะมือเท่าไหร่อ่ะ
มือละพันหนึ่ง
มือละพันเหรอ
อ่ามือละพันไม่ได้มือละห้าบาทจะเปลี่ยนได้ห้าแสนเหรอ
มือละห้าบาทปีละห้าแสนแสนเดือนสี่ร้อยกว่าปี โอ้เฮ้ย
ไปหาเงินมาก่อน
จะเล่นพี่
เงินดี
เล่นละ
บ้าช่วงนี้ขาดเงินน่ะ
โธ่
ไปหาเงินกันดีกว่า
ถามผมดิมีตังค์
เหรอเอามาดิเอามาดิ
เจ็ดบาท
เขาเรียกกันเป็นพันไว้ไปเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจองไว้ก่อนว่าเราเล่นเจ็ดบาทก่อน
ได้ไหมฮะ
จองไว้ก่อน
จองไว้ก่อนนะ
ถ้าผมเล่นแน่
ไปพี่ไป
เงินน่ะ
ไปออกปล้นพี่ทางนี้พี่
ตรงนี้เหรอ
ทางนี้
ออกปล้นเลยใช่ไหม
ทางนี้เงินเยอะ
ไป พวกเราไปออกปล้นกันดีกว่า
โอ้ ย
เจ๊ มีน้ำพันช์ดื่มไหม
มิมีเพราะที่นี่มิใช่พิซซ่าฮัท
น้ำแร่เหรอน้ำแร่
ไม่มี ขายแต่ของนอกแบล็กสวีททานไหม
เออเอามาก็ได้เร็วๆนะหิวอ่ะ
แก้วหนึ่งอ่ะเอาอ่ะ ก็ เลี้ยงแก้ว
นี่นะ นี่เจ๊
แบล็กสวีทฮะ
เจ๊มานี่สิฉันจะมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะ
ไปทำไมสีเสื้อไม่น่าไว้ใจ
มานี่แล
พวก้แก๊งตกทองหรือเปล่า
ว ไม่มานั่งนี่สิฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง
ไม่ไป ไม่เอาใจเย็นตรงนี้ลดลมมันเย็น ไม่นะอาจารย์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 
ฉันจะเล่าอะไรให้ฟังนะ
เรื่องอะไร
ฉันเนี่ยเป็นเพื่อนกับอีอาจ
เหรอ โอ้ยจริงเหรอ
ใช่เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะ
ฉันว่าแล้ว
นี่เบาๆเดี๋ยวหก
ดีเป็นหกถ้าเป็นเป็นห้ากับเจ็ดเลยแย่ เงียบเลย
นี่ ไม่อยากจะเมา ฉันน่ะไม่อยากจะเมานะสมัยเด็กๆอีอาจนี่น่าเกลียดจริงๆเลยนะ
เหรอ
หัวมันเนี่ยนะหยิกคอติดหนังหัว
นี่คุณอาสายเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
จริงว่ายังมีมากกว่านั้นอีกนะนี่
นี่แกแกเล่าเหมือนจริงเลยนะเนี่ย
อ่ะก็ฉันเป็นเพื่อนกันมาเป็นสิบปี ใช่ไหม นี่แล้วบ้านนี่ค่อยเช่าเท่าไหร่ล่ะ
เอ๊ะนั่นแน่
บ้านนี่ค่อยเช่าเท่าไหร่
เดี๋ยวมาจับมั่งเอาคืนมั่งอย่าโกรธกันนะ
ก็ได้
อะไรนะเมื่อกี้ว่าไงนะ
บ้านนี่ค่อยเช่าเท่าไหร่
แปดร้อย แปดร้อย
นี่ฉันจะบอกให้ฟังนะเนี่ยนะแสดงว่าต้องขูดเลือดขูดเนื้อแน่แล้วมันกะจะยึดของเจ๊แน่เลยซอยข้างๆอนุบาลหมีน้อยอะไรเนี่ยสี่ร้อยบาทก็เช่าได้แล้ว จะคอยดูนี่เนี่ย กิจการรุ่งเรืองหน่อยมันจะยึดเลยล่ะ
จะยึดร้าน
ยึด
ไปแล้ว